สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส VK นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทำไวน์ร้อนค่ะ พอดีได้สูตรมาจากเพื่อนนะคะ ก็เลยจะลองทำดูครั้งแรกค่ะ ไม่รู้จะผลออกมายังไงนะคะ นี่ครั้งแรกค่ะที่ทำค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ถ้าเราทำแล้วทานได้เพื่อนๆก็ทานได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะคะ นี่ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ หอมเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ครั้งแรกค่ะที่ทำ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้มีศัพท์ภาษาอิตาลีเยอะเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ